เห็นมีคนมาบอกเดี๋ยวนี้คุยอะไรกับบิมไม่ได้เลย
บิมบิม
กลัวก็บ่นๆอยู่เนี่ยทำไมว่าเดี๋ยวนี้แต่ละคนปฏิบัติทำไมวีนแตกกันเป็นแถวเลย
ใช่ค่ะหลวงตาวันนั้นที่หลวงตาชี้บิ่มอะค่ะบิ่มก็กลับไปกลับไปเห็นเห็นตัวเองเจ้าค่ะแล้วก็ มันก็เลยเหมือนปล่อยให้สังขารที่ที่มันเคยปรุงแล้วก็เหมือนเราไม่ชอบมันนะคะ คือให้มันปรุงคือก็ให้มันปรุงไปเลย แล้วก็มันก็เลยเห็นว่าจริงๆอ่ะไอการปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเจ้าค่ะ มันเหมือนมันมันคือจิตที่หลอกลวงมันไม่ได้ มันไม่ได้มีอยู่จริงๆแล้ว
เออได้แต่แค่นั้นเนี่ยแค่นี้นี่แล้วก็ตัดบทมันแค่นี้จริงๆนะความพ้นทุกข์อ่ะบีมเอ้ยมันไม่ใช่ว่า
ใช่ค่ะ
เราไปบังคับไอ้มันไม่ปรุงแล้วก็ทำให้ข้างในหัวเราะ แต่ไม่จริงอ่ะมันก็เลยเครียด บีมนี่เป็นโรคไวทองเปล่าวะ
ใช่แต่บิ่มเป็นวัยทองด้วยเจ้าค่ะ
มันไปกดอารมณ์ไว้ไป
แล้วก็
มันไปสร้างอารมณ์อยู่ข้างในไม่ได้เป็นหรอก
เจ้าค่ะแต่ว่าก็เมื่อคืนนั้นก็เลยเห็นว่า จริงๆที่เราปรุงทั้งหมดเลยเจ้าค่ะมันเป็นการปรุงเพื่อช่วยตัวเองให้ให้สบายใจอย่างที่หลวงตาพูดเจ้าค่ะ
นี่นี่เลยตรงนี้ไปเลย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อันตรายมากสุดที่บอกว่ามันพยายามปรุงเพื่อช่วยตัวเองให้สบายใจอันนี้อันตรายที่สุดเลยสุดท้ายจะไปจบได้กินยาเข้าโรงพยาบาลประสาทและโรงพยาบาลบ้าอย่าตรงนี้ต้องแก้ทันทีนะ
เจ้าค่ะแล้วมัน
อย่าไปทำตามคนอื่นเขา
เจ้าแต่แล้วมันก็เลยเห็นอีกชั้นหนึ่งว่าจริงๆการที่เราปรุงแบบนั้นเจ้าค่ะมันมันคือมันหลงว่ามีเราคือมันมีอวิชชาที่มันเหมือนมันอยู่ข้างหลังอีกชั้นหนึ่งที่เหมือนกับว่าเพื่อช่วยตัวเองแล้วแล้วเราไม่เห็นแล้วพอวันนั้นหลวงตาเหมือนเหมือนว่าเหมือนบิ่มเห็นเลยว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงตาเลยว่าเหมือนเราเป็นแผลที่มีหนองอยู่แล้วเราก็คิดว่าเออเราก็รักษาใส่ยาไปใส่ยาไปแต่ว่าหลวงตาน่ะเหมือนควักเอาหนองบิ่มมาออกมาควักเหมือนรักษาบิ่มอ่ะคือเอาควักด้วยแบบ ควักหนองออกเงี้ยแล้วบิ่มก็เลยปล่อยให้แบบที่มันปรุงแบบก็ปล่อยให้มันปรุงไปเลยแล้วก็ มันก็เลยเห็นหมดเลยว่าจริงๆอ่ะมันจิตมันหลอกลวงเรามันเป็นมายามันไม่ได้มีอยู่จริงไอ้ที่เราปรุงแบบนั้นน่ะคือมันปรุงเหมือนเพื่อช่วยตัวเองให้สบายใจอย่างที่หลวงตาพูดจริงๆเจ้าค่ะแล้วมันก็เลย ไม่เชื่อมันอีกแล้วคือมันก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมันคือมายามันไม่ได้มีอยู่จริงมันไม่ได้มีอยู่จริงๆเลยมันก็เลย เหมือนกับว่า มันเลยเหมือนมันอธิบายไม่ถูกเจ้าค่ะหลวงตาแต่มันเห็นแล้วว่ามันจิตมันหลอกลวงแล้วก็ไอ้จิตเนี้ยที่มันแบบ พาเราเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ทำให้เป็นทุกข์เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์จริงๆคือไอ้อวิชชาที่มัน มันอยู่ข้างเบื้องหลังเจ้าค่ะ
เออเหมือนกับว่าเราที่เจ้าพูดว่าอะไรนะเจ้าปิดแผลไว้เป็นฝี หนองข้างอยู่ข้างในใจ พยายามปกปิดเอาไว้แล้วก็สร้างอารมณ์ความรู้สึกให้มัน มันมันสดใสโลกนี้สดใส เนี่ย แล้วเราก็รักษาด้วยการเค้นบีบเอาหนองออกจากใจเจ้ามันต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่แล้วพระเจ้าพระเจ้าจึงตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพุทธะ
ใช่เจ้าค่ะ
เห็นตถาคตพุทธะมันจะเป็นถึงองค์พุทธเจ้า คือพุทธะ
ใช่เจ้าค่ะ
ก็คือนิพพานเนี่ยนิพพานธาตุหรือพุทธะหรือรู้เนี่ยธาตุรู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันต้องมาจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมานความทุกข์ไม่ใช่หนีสบายใจ โปร่งโล่งเบาสบายใจว่างเปล่าอย่างเดียวไม่คิดอะไรเลยใจว่างอย่างเดียวไอ้อย่างนั้นน่ะไม่จริงหรอกไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไอ้อย่างนั้นมันจบที่โรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลบ้ามาเยอะแล้ว แล้วก็กลายเป็นโรคจิต สั่นไปหมดอ่ะเนี่ยจนออกจากวัดไปไม่กลับมาคนนึงเลยแบบเนี้ย วีนแตกใส่คนนู้นคนนี้ ทำงานไม่ได้ สุดท้ายก็เตะประตูเตะนั่นเตะนี่สุดท้ายก็ ที่ทำงานก็อยู่ไม่ได้ต้องกลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้าน ทะเลาะคนในบ้านไปทั่วไปหมดนะอยู่บ้านไม่ได้ว่าในบ้านยุ่งเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินออกจากบ้านไปอยู่อพาร์ตเมนต์ อยู่ในอพาร์ตเมนต์วุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินห้องทั้งหลายวุ่นวายเหลือเกินออกจากอพาร์ตเมนต์มาอยู่วัด มาอยู่วัดในวัดนี้วุ่นวายเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินออกจากวัดไปเช่าบ้านพัก สุดท้ายอยู่กับหมาแมวไม่อยู่กับผู้คน สุดท้ายเตลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอย่าไปทำแบบนั้นพวกเนี้ย เราเจอวันหลังๆเนี่ย เพี้ยนๆไปเยอะมากเลยแต่ละคนเนี่ย ไอ้รายที่เราบอกว่า พอสามีมาส่งแล้วก็เดินยิ้มไปยิ้มมา พอเราไปพูดหน่อยว่าทำไมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ใจกดหนองแค่นั้นแน่สามีไม่ดีอย่างงู้นสามีไม่ดีอย่างเงี้ยที่เราพูดอยู่ในหลายฝ่าย หลายปีต่อมาเรามาเจออีก โอ้โหแบบว่าหมดสภาพเลย บอกอ้าว ทำไมมัน เป็นอย่างเงี้ย ไม่เจอนาน หมดสภาพบอกว่า เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน บอกว่าไม่อยู่กับสามีแล้วไป ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แบบก็แบบเดียวกันอีกไอ้รายนั้นเลย ไอ้ที่ว่าสามี ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสามีก็ไม่ดีถามไปมีกรณีเดียวคือตัวเองอ่ะเป็นแม่บ้านแต่สามีทำงานนอกบ้านพอกลับเข้ามาก็ใช้สามีทำงานบ้านพอสามีไม่ทำก็ สามีทำนะแต่ต้องใช้ บอกต้องใช้ถึงจะทำถ้าไม่ใช้ไม่ทำแล้วที่สามีทำงานนอกบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วไม่อยู่กับสามีไปแล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วก็สบายใจอยู่คนเดียว ไม่ต้องอยู่กับสามีสบายใจแต่มันไม่จริงนะ พอเราเห็นแล้วโทรมมากเลย เป็นโรคซึมเศร้า ว้าเหว แต่มันไม่จริงไง แต่ตัวเองสบายใจไปอยู่คนเดียวสบายใจอยู่อพาร์ตเมนต์คนเรามันทำไมหลอกตัวเองไม่แปลกมาก หลอกตนเอง หลอก ไปจนกระทั่งแย่สภาพแย่จนกระทั่งหมดสภาพแต่ละคน สบายใจโปร่งโล่งเบาสบายอย่างเดียวไม่คิดอะไร ใจว่างเปล่าอย่างเดียวหัวกลวงโบ ทำอะไรก็ใจว่าง ทำกับข้าวใจว่างเปล่าทำกับข้าวเดี๋ยวใจว่างเปล่าทำสวนทำงานอะไรก็ใจว่างเปล่าทำงานชีวิตประจำวันก็กลับไปบ้านก็ใจว่างเปล่า มันว่างจริงหรือเปล่ามันไม่ได้ว่างจากผู้ยึดมั่นถือมั่น ไอ้ที่ว่างนะมันว่างจากผู้ยึดมั่นถือมั่นมันจึงว่าง ว่าจากกิเลสตัณหาและทุกข์ไง ไอ้นี่มันไม่ได้ว่างจากผู้ยึดมั่นถือมั่นมันก็เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาและทุกข์มันคนละเรื่องกัน เสร็จแล้วก็ว้าเหว ว้าเหว มันมันจมอยู่ในความไม่จริง แล้วก็ซึมเศร้า เนี่ย เราเห็นมันฟ้องหรอก มีพระมาฟ้องนั่นหรอกเราก็เลยเออเนี่ย เราอุตส่าห์สอนไปแล้วจี้ไปแล้วบอกไปแล้วเนี่ยตอนหลังว่าหลังท่านก็จะมาฟ้องโอ้ยว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันก็เป็นโรควัยทองคุยด้วยอะไรไม่ได้ คอยจะวิของขึ้น
แต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่า
เห็นถ้าสังเกตเห็นจัดกับข้าวตอนเช้าๆเดี๋ยวก็วีแตกเดี๋ยวก็ฟาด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 ซ้ายฟาดขวาฟาด
ไม่แต่วันทอง ไม่แต่ช่วงนั้นไม่แต่มันเป็นวัยทองจริงๆหลวงตาเจ้าค่ะอันนี้มันเป็นฮอร์โมนมันด้วยเจ้าค่ะมันก็ยอมแล้ว
ว่าดวงอะไรเงี้ย อ้างแล้วอ้างแล้ว
มันไม่ได้อ้างอ่ะ
อ้างเป็นโรควัยทอง มันเป็นเปล่าวะโรควัยทองผู้ชายเป็นเปล่าวะเป็นเหมือนกันเหรอ อ่ะ
เป็นเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นโรควัยทองจริงๆก็ให้
หลวงตา
ให้ให้อภัยให้อภัย แก้ไขซะเรียนรู้
เจ้าค่ะ
สังขารปรุงแต่งในใจตนตามความเป็นจริง จึงจะนิพพาน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คนโง่ปฏิบัติหลีกหนีปรากฏการณ์ในใจตน แต่คนฉลาดเนี่ยเรียนรู้จากสังขารปรุงแต่งในใจตนแล้วก็เห็นว่าสังขารปรุงแต่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ตัวตนคงที่ ไม่ได้มีตัวเราของเราก็สิ้นยึดไปก็นิพพานไป
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตามากๆเลยเจ้าค่ะ
เป็นไงเอทีโบดีขึ้นหรือยังชัดเจนยัง ให้ไปพิจารณาทบทวน พิจารณาทบทวนอยู่สองประเด็นเนี่ย ได้แก้อย่างได้พิจารณาเห็นไหม
ก็เห็นเห็นเจ้าค่ะหลวงตา
อืมทั้งสองประเด็นเห็นทั้งสองประเด็นเลยว่ามีผู้ไปยึด
ประเด็นที่ยึดยึดสมมุติใช่ไหมเจ้าค่ะหลวงตาประเด็นแรก
เออเออยึดสมมติยึดยึดไอ้รูปแบบยึดกรรมวิธียึดยึดดีความดี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันที่สองก็คือยึดเนี่ยไอ้ที่เราป่วยเนี่ย
แต่ที่ที่ป่วยนี้กับขอโอกาสเจ้าไอ้นี้ไม่คือพิจารณาแล้วก็คือยังไม่ยังยังไม่
ยังไม่เห็น
เห็นเจ้าค่ะเจ้าค่ะตรงนี้
ยังไม่เห็นนะเนี่ยแสดงมัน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 ยึดอยู่ไม่เห็น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันมันเป็นความวิตกกังวลลึกๆมันเป็นก้อนไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเขาผลการตรวจรักษาว่ามันไม่รู้ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อเนื้องอกธรรมดา
เอ่อ แต่ว่าพี่หมอว่าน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 ่าจะไม่ร้ายเจ้าค่ะแต่ว่าแค่ follow ดูเฉยๆเจ้าค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงตรงนี้ยังยังไม่เห็นเจ้าค่ะแต่เหมือนที่หลวงตาว่าเดี๋ยวถ้าถ้ามันมีเดี๋ยวเวลาเหตุการณ์จริงๆเดี๋ยวมันมันก็คงจะจะเห็นขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหลวงตา
เออเอออันเนี้ยมันมัน เพราะว่า ไอ้ ไอ้หมอศิระก็มาแล้วก็ก็ ก็ก็มากระซิบเอ๊ะทำไมชีโมมคล้ำไปวะ ทำไมชีโมมคล้ำไปคล้ำคล้ำแสดงว่าในใจมันยึดอะไรอยู่มีความวิตกกังวลอะไรอยู่มันคล้ำ ก็ก็บอกนี่แหละเรื่องนี้สองเรื่องนี่แน่
เจ้าค่ะ
ไอ้เรื่องแรกก็หมดปัญหาไป แต่ถ้าเรื่องแรกหมดปัญหาไปมันต้องสว่างไสวแล้ว เหลืองผ่องใสสว่างไสวเจิดจ้าแล้วที่หน้าหน้าตาผิวพรรณเรายังยังดำคล้ำยังหมองคล้ำนี่แสดงว่าเรื่องแรกหมดไปแต่เรื่องที่สองไม่หมดไม่หมดจากใจไม่หมดมันมันความกังวลเนี่ยไม่ได้หมด ความ ความ จะเป็นจะตายไม่ได้หมดไปจากใจจริงๆมันเพียงแต่ว่าอาศัยการปฏิบัติที่มันมันสามารถที่จะ ไม่ไม่ไม่เข้ามาเหมือนกับมันไม่ได้เข้ามา กระทบกระเทือนจิตใจแต่จริงๆมันไม่ได้หมดไปจากใจ ดูให้ดีนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้โอกาสทองนะเนี่ยโอกาสทองเพราะว่าถ้าไม่ป่วยมันก็จะไม่แต่ละท่านก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องมาเห็นตรงนี้เนี่ยโอกาสทอง
เจ้าค่ะจะ
โอกาสทอง
เจ้าค่ะจะน้อมนำไปพิจารณาเจ้าค่ะหลวงตาขอบพระคุณหลวงตาที่เมตตาชี้แนะเจ้าค่ะ
เออเออ ประเด็นแรกว่ามันหมดไปจริงๆนะดูทั้งสองประเด็นเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
จนกระทั่งมันหมดหมดหมดปัญหาจากใจเราไปคือไอ้ไอ้เรื่องพระธรรมพระวินัยมันก็ต้องยังมีอยู่แต่ผู้ไปยึดถือไปผู้ไปแบกไปยึดถือใจอ่ะ ที่มียึดเป็นตัวเป็นตัวเราเป็นของเราเราไปแบกยึดถือไว้เนี่ยมันไม่มี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่พระธรรมพระวินัยที่เราไปยึดถือไว้อ่ะ ไอ้นั่นแหละพระธรรมวินัยต้องมีอยู่แต่ผู้ไปยึดถือว่าธรรมพระวินัยไม่มี
เจ้าค่ะ
สองไอ้โรคที่เราเป็นอยู่มันเป็นทุกคนแน่แต่คนต้องเป็นโรคนี้คนนี้เป็นโรคนั้นโรคนั้นแต่ โรคตายจนทุกวันนี้ไม่รู้กี่โรคแล้วเนี่ย ก็ แต่ไม่มีคนไปยึดถือมันก็มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยอยู่กับโลกได้เพราะว่าเราก็ว่าโอ้ยเราก็ ในหลายชาติมาเราคงดับทำบาปกรรมมาเยอะในชาตินี้เราก็คงทำบาปกรรมมา เพราะว่า นอนนอนหลับไปทีไรมันคอยจะเนี่ยมันมันไอ้ถึงบาปกรรมที่เราไปทำไว้มือเปื้อนเลือดไอ้ทำสงคราม เป็นกษัตริย์เป็นกษัตริย์ทำสงคราม มาหลายชาติ มือเปื้อนเลือดฆ่าคนมาเยอะมากเพราะฉะนั้นไอ้ เราเกิดมาในชาตินี้ก่อนจะเราเนี่ยจะมามา มา โตมาขนาดเนี้ยมาพึ่งปฏิบัติธรรมรู้พระธรรมรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญบาปกุศลกุศลนะเราเป็นเด็กมาเราก็ทำบาปกรรมมาเยอะเพราะฉะนั้นน่ะ เรา ได้รับ ผลของกรรมเราก็ยอมรับ ยอมรับกรรมที่เราได้เคยทำมาในทั้งอดีตและในปัจจุบันในในอดีตชาตินี้และทั้งในชาติก่อนๆเราก็ต้องได้ยอมรับ ไอ้อยู่อยู่ดีๆมันคิดดูดิมันจะเป็นไปได้ไง อยู่อยู่ดีอ่ะ เออไอ้แก้วหูทะลุก็ไปหาหมอ แล้วที่เก่งที่สุดหมอที่เก่งที่สุด เขาก็หาให้ด้วย บอกว่าคนนี้เก่งที่สุดพอวางยาสลบฟื้นมาปรากฏว่าตัดเส้นประสาทหูขาดไป หูหูบอดไปข้างหนึ่ง อ้าวเหลือหูข้างเดียวอยู่ๆนอนอยู่เนี่ยมดเข้าไปกัด ไอ้เขาเขาทำกุฏิ เขาทำกุฏิหลวงตาก็เลยย้ายไปนอนกุฏิสอง เขาก็นอนกันมาเยอะแยะก็ไม่เห็นเป็น เราไปนอนมดเข้าไปกัดหูทะลุแก้วเยื่อแก้วหูทะลุเฉยเลย กลายเป็นไอ้หูข้างหนึ่งก็บอด ไอ้หูข้างอีกข้างหนึ่งก็ทะลุ นะก็ทำใจ จะทำอะไรได้ก็ต้องทำใจได้อย่างเดียว ทำใจเอาก็กรรมเวรต้องก็ชะมันก็ ไหนๆก็จะไม่เกิดแล้ว ก็มันก็ต้อง ใช้มันไปก็ เราก็เคยทำมา มันก็ต้องยอมรับผลกรรมที่ ที่เราเคยทำมาไม่งั้นไม่เป็นอย่างนี้ได้หรอก แล้วอยู่ๆตาสองข้างก็เริ่มมีปัญหาอีกเอ้า พอไปตรวจก็นึกว่าไม่เป็นไรเอ้าเขาก็เห็นปั๊มอะไร เป็นต้อหินร้ายแรงเขาเลยเอ้านามสกุลเดียวกันเลยเขาลื้อตรวจละเอียดเลยตอนนี้โอ้โหเจอต้อหินเลยโดยกลายเป็นต้อหินสองข้างเลย แล้ว เอ้า ปรากฏว่า อยู่ๆเนี่ยพอไปป่วยเข้าโรงพยาบาลออกมาตามพลา อ่านหนังสือ ไม่ค่อยชัด ตัวจะโตโตก็มองไม่ค่อยเห็นมองคนก็มันเหมือนผ้าผ้า เป็นแสงเหมือนกับเป็นแสงผ้าผ้า พอไปตรวจอ้าว ปรากฏว่ามันมีต้อกระจกซ้อนเข้ามาอีกกับต้อหิน อ้าวแล้วไปตรวจอีกทีอีก ปรากฏว่าอ้าว ไอ้ต้อหินน่ะที่หมอรักษามาทั้งหมดมัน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 ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมมันควบคุมไม่ได้อีกข้างหนึ่งมัน มันเสื่อมรวดเร็ว กับการมองเห็นเนี่ย เพราะฉะนั้น ทั้งหูทั้งตาเป็นไปหมดแล้วทั้งต่อมลูกหมากทั้ง ไอ้โรคที่เป็นเข้าโรงพยาบาลก็ยังไม่ทราบสาเหตุ ทุกวันเนี่ย เลย มันส่งผลอะไรอีกหลายอย่างในตามร่างกาย ก็ก็ต้องยอมรับมันไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย เมื่อถึงเวลาสมควร เราต้องยอมรับให้ได้ ว่าสังขารเนี่ยมันธรรมดาแต่ละคนมันสร้างกรรมมาไม่เหมือนกัน หมอจุกจิงอ่ะ ก็ระลึกชาติได้ว่า ถ้าไม่ได้บอกกับเราหรอกไปบอกกับพวก อิกซัน ไปบอกคนอื่นว่า ท่านเคยเกิดเป็นช้าง ช้างศึกให้เรามา เป็นคู่บารมีช้างเป็นช้างศึกทำสงครามมาหลายชาติ ท่านจึงอายุสั้น เพราะว่าช้างศึกมันต้องฆ่าคนเยอะมากเลย เลยอายุสั้น ท่านก็เลยผูกพันกับเราบอกว่าท่าน เป็นช้างศึกให้กับเรา ทำสงคราม เกิดมาเกิดตายมาก็เป็นกษัตริย์หลายชาติก็ทำสงครามด้วยช้างศึก เพราะฉะนั้น ท่านจึงพอจะตายท่าน ก็ไม่กังวลไม่ทุกข์อะไรแต่เพียงแต่ว่าก็ขอพบกัน คงในในภพในภพภูมิในภพชาติพบกัน อาจจะได้พบกันเป็นครั้งสุดท้าย ก็อะไรในฐานะที่ว่าจะได้พบกันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ขอเอาอัฐิธาตุมาไว้ที่น้ำตกนี่ แล้วก็เราก็ไว้ที่แกลเลอรี่ให้เราก็บอกเดี๋ยวเราจะไว้ที่แกลเลอรี่ให้ เป็นเครื่องระลึกถึงความดี เพราะคนเราทุกคนเนี่ยมันสร้างบุญสร้างบาปสร้างกรรมไม่เหมือนกันขนาดเราสร้างบุญวาสนาบารมีขนาด สร้างบารมีเป็นพุทธเจ้า แต่เราก็ทำบาปกรรมมาเยอะ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องได้รับผลของกรรม เราก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า เจ็ดสิบเอ็ดแล้วพระพุทธเจ้าอยู่ก็ พระพุทธเจ้าเองมีอิทธิฤทธิ์บุญวาสนาบารมีสำหรับสมเด็จพระพุทธเจ้าเราก็อยู่ได้แค่แปดสิบ นั้นเราก็เลยไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า ก็อยู่ไปเท่าที่ อายุขัยจะอยู่ได้ ทุกคนน่ะแม้แต่หมอจุจิก็แค่สามสิบเจ็ดเอง กำลังรุ่งโรจน์ ก็ถ้าเรายอมรับได้มันก็พ้นทุกข์นิพพานได้เพราะว่าโอกาสทองนะ แต่ต้องพิจารณาจะยอมรับได้ว่าสังขารร่างกายจิตใจไม่เที่ยง ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ไม่มีใครตายจิตเดิมแท้ไม่ตายเป็นอมตะ ตายตายเฉพาะร่างกายขันธ์ห้า แต่จิตเดิมแท้ไม่ตายจิตบริสุทธิ์ไม่ตายเป็นอมตะ จิตบริสุทธิ์เป็นอมตะ จิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์เป็นอมตะนะไม่ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะแต่มีอยู่จริงแต่ไม่มีอะไรปรากฏเป็นอมตะ รวมหมดเลยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีและบุญมีที่เราได้กระทำแล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปรวมอยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายเนี่ย ที่เป็นเรียกว่าจิตเดิมแท้หรือหรือใจเดิมแท้หรือธาตุรู้แท้วิญญาณธาตุแท้ เนี่ยคือเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย ที่เรียกว่าธรรมธาตุหรือนิพพาน เนี่ยเป็นธรรมไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ ก็จะรวมบารมีอยู่ในนั้น อยู่ในธรรมที่ไม่เกิดไม่ตายนั้น แต่ฝ่ายบาปกรรม ฝ่ายอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานมันมันมันอยู่ในความเห็นผิดพอเป็นความเห็นถูกปุ๊บไอ้พวกไอ้อวิชชา อนุสัยอาสวะ กิเลสตัณหาอุปทานเนี่ยมันมันดับไปเพราะว่ามันเป็นมันอยู่ในฝ่ายที่เป็นความเห็นผิดมันไม่ได้มีอะไรค้างอยู่จริงหรอกมีความเห็นผิดมันก็พอความรู้แจ้งเกิดขึ้นความเห็นผิดก็หมดไป แต่ความไอ้ความเห็นถูกนี่สิ มันก็พอมันมันเห็นถูกเสร็จปุ๊บมันก็ดับไปเพราะว่าอวิชชากับวิชามันปรากฏขึ้นมาเพื่อดับเอาเพื่อ ดับความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกแล้วมันก็อัศจรรย์ไปหมดอะพออัศจรรย์เสร็จแล้วทุกอย่างก็จบไป ก็เหลือแต่ความรู้ใหม่ว่าบัดนี้ นิพพานแล้วสิ้นตัวตนสิ้นผู้เสวยแล้วสิ้นเมื่อไม่มีผู้เสวย มันก็ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีผู้ทุกข์แล้วพ้นทุกข์แล้วนิพพานแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่ไม่มีอีกแล้วจบสิ้นหมดแล้ว ในโลกทั้งสามการเวียนว่ายตายเกิดวัฏฏะสงสารก็หักสะบัน มันไม่ใช่เป็นไปรู้ตามทวารนะแต่นิพพานมันความรู้แก่ใจ ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้รู้มันจะไปรู้ตามทวารแล้วก็ไปรู้อยู่กับความว่างแล้วเอาสังขารปรุงแต่งไปอยู่ไปแบ่งใจเราเป็นสองฝั่งให้สังขารปรุงแต่งในใจไปอยู่ฝั่งนู้นแต่เราไปอยู่ฝั่งความว่างไม่มีหรอกทั้งฝั่งไอ้สังขารกับไอ้ฝ่ายวิสังขารไม่มีตัวเรา ไอ้ฝ่ายสังขารกับวิสังขารไม่มีตัวเราอยู่ในนั้นสเพธรรมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารไม่มีตัวเราไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเป็นของเราเป็นอนัตตาหมดสิ้นสเพธรรมานารังพินิเวสายะอย่าไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็เหลือเหมือนหรือก็คือธรรมอันเนี้ย สัพเพธรรมานารังพินิเวสายะก็คือที่ไปพุทธเจ้าตรัสสอน กับพระโมค โมคคราชที่ว่าโมคคราชเธอจะมองดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า โลกก็คือขันธ์ห้ารูปนามนี่แหละ แล้วก็ภพภูมิก็สร้างไปจากใจนี่แหละสร้างไปจากจิตที่มีความเห็นผิดเพราะนั้นพอมันมองเห็นขันธ์ห้า และจิตเดิมแท้ได้ได้ตรงตามความเป็นจริงว่าขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็น ยังกิจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เรียกว่าร่างกายจิตใจไม่เรียกว่ารูปนามไม่เรียกว่าเป็นคนสัตว์บุคคลสัตว์สิ่งไม่ต้องเรียกว่าอะไร เราเขาอะไรแต่มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและดับเป็นธรรมดา ส่วนใจแท้ๆหรือจิตเดิมแท้มันเป็นเป็นวิสังขารไม่เกิดไม่ดับ แล้วก็อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นสิ่งเกิดดับหมด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโมคคัลลาเธอจะดูโลกนี้เป็นของว่างเปล่า เพราะว่าความปรุงแต่งภพภูมิภพชาติต่างๆทั้งสามภพภูมิก็ไปเวียนว่ายตายเกิดก็ไปจากการปรุงแต่งในใจยึดถือไว้ในใจ ขันธ์ห้าก็เป็นของว่างเปล่าเมื่อสิ้นผู้ยึดถือต้องดับหายไปกับคืนสู่ธรรมชาติไม่มีใครเป็นเจ้าของ สุดท้ายจิตเดิมแท้ ที่มาหลงยึดถือเป็นตัวเป็นตนที่ปรุงแต่งได้ก็หายไปเหลือแต่ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ถ้าเปรียบเหมือนแท้คือจิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้นั่นคือไม่ตายเป็นอมตะมันตายแต่สิ่งที่เป็นสังขารปรุงแต่งสิ่งที่เป็นรูปนามขันธ์ห้าไม่ต้องกลัวตายเพราะว่าจิตเดิมแท้ไม่ตายเป็นอมตะ ไม่ใช่จิตเดิมแท้เป็นของเรา แต่มันกลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหมด อยู่ในธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะ เดียวกันเรียกว่าจิตหนึ่งหรือเอโกธัมโม หรือพุทธะ เป็น ธรรมชาติที่เป็นธาตุรู้ที่เป็นธาตุรู้แจ้ง เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่มีตัวตนผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานละเป็นธรรมชาติที่รู้แจ้งแล้วรู้ตื่นรู้เบิกบาน รู้แจ้งก็คือรู้แจ้งสัจธรรมแล้วไม่หลงอีกแล้ว ไม่หลงไปยึดถือสิ่งใดไม่มีตัวตนไปยึดถือสิ่งใดอีกแล้ว เป็นเอ่อรู้ตื่นรู้ตื่นก็หมายถึงว่าตื่นจากอวิชชาตื่นจากความหลับไหลเหมือนคนโง่หลับไหลมามาเป็นอสงไขยเป็นกัปหลายภพหลายภพชาติ ตื่นตลอดกาลแล้วไม่มีหลับไหลอีกแล้วหลับก็คือไม่กลับไปเป็นอวิชชาอีกแล้ว รู้เบิกบานก็คือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดไม่มีตัวตนไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเป็นกิเลสและความทุกข์อีกแล้วจบสิ้นแล้ว อย่างเงี้ยถ้ามันเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้แล้วไปเป็นธาตุรู้แท้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของพุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าสาวกแล้วมันก็ไม่อะไรใยดีกับสังขารแล้ว ก็มันสังขารนี่ทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกินก็ปล่อยวางมันไป
กราบขอบพระคุณหลวงตาที่เมตตาเจ้าค่ะจะน้อมนำไปพิจารณาเจ้าค่ะ